เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็นโตโยต้านะครับ Toyota Corona เครื่อง 1,600cc สภาพดีครับ เครื่องเกียร์ดีไม่เคยแก๊ส แอร์เย็นฉ่ำ ช่วงล่างแน่น โดยรวมแล้วก็พร้อมใช้ได้เลย ในราคาเพียง 38,900 บาทเท่านั้นเองไปขับใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบายครับ ราคามอไซค์ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย เครื่อง 1,600cc นะครับ ภายในเบาะหนังสะอาดฟูๆเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าไม่ขาดไม่โทรมครับห้องโดยสารสะอาด สภาพดีเลยทีเดียวนะครับ ทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับทั้งเบาะหน้าเบาะหลัง ฟูๆครับสวยๆพร้อมใช้ต่อได้เลย เจ้าของดูแลอย่างดีซอกมุมตะเข็บรอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบไม่มีรอยชนหนัก ห้องเครื่องเดิมๆ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ